พบแล้วกลุ่มพิตตี้ที่แพ้เชื้อโควิดพับดังย่านทองหลอชมหนะพวกเขาจะเป็นไงไปดูพร้อมๆกันครับเฮ้ยไปน้ำมาเนอะดูดิเกียตาใจนี่มั่งน้ำ100เพซซ์มั่งไอริสรเชไอริสอเช่ไอริสรอเช่ไอริสรอเช่ 啊、嗯，温柔。 三。